เจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะสมุย จับกุมเจ้าของร้านคาราโอเกะสาวข้อหาค้ามนุษย์ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกปัญญานิรัตติมานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมเจ้าของร้านคาราโอเกะในข้อหาค้ามนุษย์ โดยการจับกุมครั้งนี้ได้ร่วมกับพันตำรวจโทกิติศักดิ์แดงชัย สารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปด และพันตำรวจตรีจักรพัฒน์กลิ่นอ่อน สารวัตรจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์พร้อมกำลัง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้นำหมายศาลจังหวัดเกาะสมุยที่ หนึ่งเจ็ดสี่ทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปยังร้านคาราโอเกะ ตำบลลิปะน้อย พบนางสาวอดิภาสงวนนามสกุล อายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าหน้าที่แสดงหมายศาลพร้อมจับกุมในข้อหากระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ โดยเป็นธุระจัดหาที่ได้กระทำแก่บุคคลอายุ สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปี การเข้าจับกุมครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ส่งสายลับเข้าทำการล่อซื้อ หลังจากทราบว่าร้านคาราโอเกะแห่งนี้ได้นำเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาให้บริการดังกล่าว นางสาวอดิภายอมรับสารภาพว่าเป็นชื่อตนเองตามหมายศาลจังหวัดเกาะสมุยจริง เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยเพื่อดำเนินคดีต่อไป